อ๋อโอเค
เฮ้ย ยิงไงวะโกง
ปึ๊บ เอ่อ อ๋อเริ่มโปร turn pro อ๋อ <laughs> เออ
เออต้องเดินไปดูก่อนวะ
เดินไปดูดิ
อ๋อ
ไปไกลนู่นกันเออ
เออ
เฮ้ย
อ๋อมือแปะนี่ไงมือแปะสองฝั่งไง
อ๋อ เออ <laughs> โอเคอ๋อคือถ้ากูเปิดนี้กูก็เปิดนี้ไม่ได้เนี่ย <laughs> เออ ทำไงอะอาร์ต
เฮีย มึงบอกมึงเป็นเบสใช่ปะ พอๆกูเลยตอนนั้น เดินชี้ได้ชี้ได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 ้
เฮ้ยตื่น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  ตกใจหมดเลยเฮีย ตึ๊ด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 
เชื่อมึงไปอยู่ข้างบนปะ
เจ๋งเจ้า
ข้างล่างข้างล่างไม่น่ากลัวยังไงไม่รู้อะ
เออกูรู้สึกเหมือนกันเลยเพื่อน ข้างบนคือที่ที่ปลอดภัยเว้ยต้องอยู่ที่สูงไว้ก่อนเข้าใจปะ Leave without a toy ออกไปโดยไม่มีของขวัญ อ๋อไม่รู้เหมือนกันอ๋อ ใช่ต้องเอาของขวัญวางตรงนี้แน่เลยอ่ะอย่างที่อาร์ตพูดจริงด้วย
อ๋อแล้วประตูมันก็จะเปิดให้
สวัสดีครับน้องแมว
ถ้าไม่ประตูเปิดให้ก็มึงเอาไอ้ตุ๊กตาหูดอเนี่ยไปยัดใส่ข้างในไอ้เหี้ยนั่นเลย
แน่นอนนะ
เปิดให้ช่วยสัส
เกมเพิ่งเทพดีวะ เอ้า อาชิบหายได้ไง เอ้า น้องแมวกูอยู่ไหนอะแล้วแมวกูอยู่ไหนอะ flashlight ก็เปิดไม่ได้ แมวก็ ยังเรืองแสงอยู่เลยมันหายไปไหนแล้ววะ โอ้โหเอ้า
อ้าวอ๋ออยู่ในตัวมึงเหรอ
อ๋ออยู่ในตัวกู มาให้กูเดินไปด้านขวาเหรอ
โอ้
เฮ้ยเหี้ย
จะตกใจหมดเลยฉัน
สวัสดีครับ
มันเป็น
พ่อมันตายได้ไงวะไอ้เหี้ย
จะแดกมึงเจมส์จะแดกมึงแล้ว
โอ้ shit bro
เออมันน่าจะต้องหนีตรงเออเนี่ยแหละตรงนี้ตรงนี้แหละตรง
เชี่ยตกใจหมดเลยเย็ดแม่ง
ไอ้เหี้ยเออ
ก็ตกใจหมดเลยเฮีย
ทีมโคตรแคบเลย
ดอน
ไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่านหนีหนีเดียวหนีเดียว
โอ้ย
โอ้ย
เหี้ยตกใจหมดเลยสัตว์
กูอยากเล่นเดอะซิมหรอ
มึงออกมาเลยสัตว์ออกมาเลยเฮียมาเลยสัตว์ มึงไม่กลัวมาเลยไอ้โง่ โอ้ยตื่นตื่นตื่น กูรู้ทางหนีที่ไล่มึงเลยไอ้โง่ โอเคเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาตรงนี้ป่ะเอ้ย ปึ๊บไอ้เฮียเมื่อกี้มันตามมาเหรอเนี่ย
เลี้ยวซ้ายตามตามที่สีแดงตามที่สี
วิ่งมาอยู่วิ่งมาอยู่วิ่งมาอยู่
วู้ฮู้ ตามมาเลยควาย
ไปดักข้างหลังเลยตอนเนี้ย ตามไป มา
เฮ้ยคืออะไรอะ
เดินไปเดินไปเดินไป
วู้ฮู้เฮ้ยเฮ้ยจากไหนอะ อืม เออ
ตูดเจ๊กินตูด
เออ
เจ๊กินตูดเจ๊กินตูด
เออ
เจ๊กินตูดไว้เจ๊กินตูดไว้
เดินออกไปเดินออกไปอย่าโดนหลอกเออเนี่ย เดินออกไปอย่าดีอย่าโดน
ไปไงอะ ไปไงอะ อย่า อย่าเข้ามา
อ้าว
โง่เฮียเฮียป๊อปปี้สัส เฮียป๊อปปี้สัสจัดแม่ทำกูหลอน
โอ้ยอย่าเข้ามา